ในอนาคตนะคะ พวกเราจะเข้าสู่ช่วงวัยที่มีอายุเพิ่มมากขึ้น
เวลาเรากำลังจะล้มหรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆนะครับ หากร่างกายของเรานะครับมีการทรงตัวที่ดีนะครับ ร่างกายของเราก็จะจัดระเบียบโดยอัตโนมัตินะครับ การหกล้มหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะส่งผลเสียอย่างมากนะครับ ต่อร่างกายนะครับ
พบกับรายการ The Senizens Studio ยูโชค่ะ
เต๋าครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่เต๋า
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนออกกำลังกายฝึกการทรงตัวเพื่อป้องกันการล้มนะครับ เราฝึกการทรงตัวนะครับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์จริงนะครับ เวลาเรากำลังจะล้มหรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆนะครับ หากร่างกายของเรานะครับมีการทรงตัวที่ดีนะครับ ร่างกายของเราก็จะจัดระเบียบโดยอัตโนมัตินะครับ ขณะที่ล้มหรือเจอกับสถานการณ์จริงนั้นๆนะครับ การหกล้มหนึ่งครั้งนะครับ สามารถสร้างผลกระทบต่อร่างกายนะครับ อาจจะเกิดกระดูกแตกหรือหักในส่วนต่างๆของร่างกายส่งผลต่อเรื่องจิตใจด้วยนะครับ เราอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับ น้อยลงไม่อยากออกไปไหน เพราะว่ากลัวล้มนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับท่าออกกำลังกายเพื่อฝึกการทรงตัวกันนะครับ ว่ามีท่าอะไรบ้างครับ ท่าแรกนะครับจะเป็นเดินต่อขาไปด้านหน้านะครับ ก็จะทำทั้งหมด สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็พัก สามสิบ วินาทีทำวนซ้ำ สามเซตนะครับ ถ้าจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะแยกเท้าออกมาเล็กน้อยนะครับ จะไม่ต่อขากันเลย ท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นท่าต่อเท้าจากด้านข้างนะครับ ให้ก้าวขาขวาออกไปก่อน ขาซ้ายนำมาต่อด้านหน้านะครับ จากนั้นก็ก้าวขาขวาตามนะครับ และก้าวขาซ้ายมาต่อด้านหลังนะครับ ถ้าหากใครไม่สามารถทำได้นะครับ ให้ต่อเท้าซ้ายห่างจากเท้าขวาเล็กน้อยนะครับ ท่าที่สามนะครับ ให้เขย่งน่องขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็งัดปลายเท้าขึ้นมานะครับ ข้อควรระวังนะครับ ท่านี้ หากว่ารู้สึกว่าจะล้มนะครับ ให้ก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งนะครับ ไปด้านหน้าเลยทันทีนะครับ
ในอนาคตนะคะ พวกเราจะเข้าสู่ช่วงวัยที่มีอายุเพิ่มมากขึ้น แล้วร่างกายของเราค่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ อ่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาบอกให้ฟังนะคะ หนึ่งค่ะ มวลกล้ามเนื้อเราจะน้อยลง ความแข็งแรงก็จะลดลงตามค่ะ เพราะปกติกล้ามเนื้อของเรา นอกจากจะมีหน้าที่ออกแรง แล้วยังมีหน้าที่คอยช่วยพยุงข้อต่อด้วยค่ะ สอง การสูญเสียของเส้นประสาทส่วนปลาย ทำให้สูญเสียการรับรู้ต่างๆ เช่น ในคนที่เป็นเบาหวานนะคะ จะมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า การรับรู้ถึงพื้นลื่นหรือไม่ลื่นนั้นนะคะ เขาจะไม่สามารถรับรู้ได้ สาม ของเหลวในหูมีปัญหา อาการบ้านหมุนส่วนใหญ่เกิดจากน้ำในหูผิดปกตินะคะ สี่ การมองเห็นและการได้ยินจะรับรู้ต่ำลงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่าออกกำลังกายในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าอาจจะมีข้อควรระวังกันนิดหน่อยนะคะ เช่น เราอาจจะฝึกในสภาพแวดล้อม ปลอดภัย พื้นไม่ลื่น พื้นเรียบไม่ขรุขระนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีคนคอยดูแลนิดนึง หรือว่าสามารถเอาเก้าอี้มาตั้งไว้กันเราล้มได้ค่ะ ก็อย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะคะ สม่ำเสมอ ทำบ่อยๆ จะได้คุ้นชินกับท่าออกกำลังกาย แล้วก็ป้องกันการล้มได้ดีค่ะ